มาถึงคาบนี้แล้วนะคะ หวั่นใจมากว่านักเรียนลืมความหมายของคำว่ากำไรเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละ หรือขาดทุนเป็นเปอร์เซ็นต์หรือยังนะคะ นักเรียนจะไม่ลืมแม้แต่ topic เดียว นักเรียนจะต้องจำมาได้ทั้งหมดเลยนะคะกำไรสมมุติว่ากำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ถ้าเราซื้อสินค้ามาในราคา หนึ่งร้อย บาท ขายได้กำไร ยี่สิบ บาท นี่คือความหมายของว่ากำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือราคาขายเราจะต้องขายในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ถูกไหมคะ ส่วนขาดทุน คำว่าขาดทุน เราจะต้องขายในราคาที่ต่ำกว่าทุนที่เราซื้อมาอยู่แล้ว สมมุติขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ถ้าเราซื้อสินค้ามาในราคา หนึ่งร้อย บาท ขายขาดทุนไป ห้า บาท นะคะ ขายขาดทุนไป ห้า บาท หรือเราจะต้องขายในราคา เก้าสิบห้า บาทนั่นเองนะคะ นี่ของความหมายคำว่าขาดทุน ทีนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องใช้ต่อก็คือ อ่า นักเรียนจะต้องวิเคราะห์โจทย์ โจทย์ที่นักเรียนจะเจอต่อไปนี้ หนึ่ง สิ่งที่นักเรียนเจอนั้นคือ อะไรคือราคาขาย อะไรคือ อ่า ต้นทุน อะไรคือกำไรขาดทุน สิ่งที่นักเรียนจะวิเคราะห์ต้องวิเคราะห์ออกมาให้ได้ ระหว่างราคาขายและ ต้นทุนนะคะ อ่า และสิ่งที่นักเรียนจะต้องใช้ประกอบก็คือเทียบบัญญัติไตรยางศ์ จำเทคนิคการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้ไหมคะ ช่อง แปดสิบเก้า ยังไม่ดู เราจะดูช่อง สี่ จำได้ไหมที่ครูเคย เคยบอกเทคนิคไว้ สี่ ช่องนี้เราจะใช้อยู่ช่องหนึ่ง เริ่มต้นในการไขปริศนาคือช่องที่เท่าไหร่จำได้ไหมคะ ช่องที่ สี่ โจทย์ถามถึงอะไรนำไปวางไว้ช่องที่ สี่ ช่องที่สองจะเหมือนช่องที่สี่ ช่องที่หนึ่งจะเหมือนช่องที่สาม ทุกอย่างมันจะมาเป็นสเต็ป ดังนั้นเราไปดูโจทย์กันนะคะ โจทย์นักเรียนจะไปเจอหลายรูปแบบเลย ทั้งราคาขาย ทั้งนักเรียนลงทุนไว้กี่บาทซื้อมากี่บาท ไปเจอกันค่ะ
การแก้โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับกำไรขาดทุนและราคาขายนะคะ ทีนี้เราไปดูจุดประสงค์ค่ะ เพื่อให้นักเรียนที่จะสามารถวิเคราะห์โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับกำไรขาดทุนและก็ราคาขายได้ ก่อนอื่นเราจะต้องไปทบทวนความหมายของคำว่ากำไรก่อน และขาดทุนที่เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะคำว่ากำไรร้อยละห้าหรือกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเราซื้อสินค้า มา หนึ่งร้อย บาท จะได้กำไร ห้า บาท คำว่ากำไรจะแตกต่างจากราคาขาย ซึ่งราคาขายนี้ หนึ่งร้อยห้า บาทนี้จะมาทั้งทุนบวกกับกำไรนะคะ ส่วนกำไรนี้คือกำไรล้วนๆเลยที่เพิ่มขึ้นมาจากทุนนะคะ ดังนั้นความหมายของเขาคือ ถ้าซื้อสินค้ามาราคา หนึ่งร้อย บาท จะได้กำไร ห้า บาท อันนี้พูดถึงกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังพูดถึงความหมายของกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องขายสินค้าราคา หนึ่งร้อย บาท อันนี้คือได้กำไรจะต้องบวกเข้าเนาะ จากนั้นเราไปดูกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงบ้างนะคะ หมายถึงถ้าซื้อสินค้ามาหนึ่งร้อยบาทจะได้กำไรที่สิบบาทนั่นเอง หรือต้องขายสินค้านี้ในราคาหนึ่งร้อยสิบบาท คำว่ากำไรคือการนำต้นทุนบวกกับกำไรเพิ่มเข้ามา ส่วนราคาขายจะมีทั้งทุนและกำไรรวมอยู่แล้วนะคะ กลายเป็นขายหนึ่งร้อยสิบบาท จากนั้นเราไปดูการขาดทุนที่ร้อยละสิบห้าหรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้างนะคะ ถ้าซื้อสินค้ามาหนึ่งร้อยบาท เราจะต้องขายต่ำกว่าทุนแน่นอน เพราะว่าขาดทุน ขาดทุนไปกี่บาท ขาดทุนไปสิบห้าบาท แสดงว่าราคาขายของเราจะขายอยู่ที่แปดสิบห้าบาท โดยนำทุนลบออกจากที่ขาดทุนไปสิบห้าบาทนั่นเองนะคะ อ่า เหลือแปดสิบห้าบาทนั่นคือราคาที่เราจะต้องขาย ถ้าขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไง ถ้าซื้อสินค้ามาหนึ่งร้อยบาท จะขาดทุนที่ยี่สิบบาท แสดงว่าหนึ่งร้อยลบยี่สิบบาทจะเหลือแปดสิบบาทเพื่อเป็นราคาขายให้เรานั่นเองนะคะ ทีนี้เราไปดูโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการซื้อขายบ้าง ไปดูค่ะ ป้ามะลิ เขาลงทุน ลงทุนน่ะ เห็นคำว่าซื้อเนาะ ซื้อเพื่อลงทุนเนาะ ลงทุนซื้อดอกไม้มาทำพวงมาลัย เขาลงทุนไปสี่ร้อยยี่สิบบาท แสดงว่าทุนที่เขาป้าเขาลงทุนนี่คือ สี่ร้อยยี่สิบบาทค่ะนักเรียน จากนั้นเขาขายได้กำไร ทุนบวกกำไรเข้ามาเลยค่ะ ได้กำไรที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าป้ามะลิขายพวงมาลัยได้เงินกี่บาท ทีนี้เราจะไปหาว่าขายพวงมาลัยได้เงินทั้งหมดมากี่บาทนั่นเองนะคะ อ่า วันนี้ครูจะเปรียบในลักษณะของเทียบบัญญัติไตรยางศ์ให้ ให้ดูเนาะ อ่า ทีนี้เราจะมาดูค่ะ วิธีทำ วิธีทำเหมือนเดิมค่ะ เป้าหมายของเราคือลงทุนซื้ออะไรมา คือดอกไม้ เราจะเทียบกับหนึ่งร้อยเสมอเนาะ จากความหมายที่ครูพูดให้ฟังเมื่อกี้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำไรที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึงซื้อของมาหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะ ขายได้กำไรที่ ยี่สิบห้า บาท จำได้ไหม อ่า ทีนี้เหมือนเดิม ถ้าซื้อ อ่า ถ้าลงทุนซื้อดอกไม้มา หนึ่งร้อยบาทค่ะ ครูกำลังจะพูดถึงความหมายที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าซื้อดอกไม้มา หนึ่งร้อยบาทนะคะ ขายไปนะคะ ขายไปเท่าไหร่ ได้กำไรก็ต้องเพิ่มเข้ามาเนาะ เพราะเป็นราคาขาย ขายไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทมาจากความหมายคำว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเนาะ อ่า จากนั้นซื้อป้ามะลิค่ะ ป้ามะลิซื้อดอกไม้ อ่า ดอกไม้มาที่ สี่ร้อยยี่สิบ บาท แล้วจะต้องขายได้เงินเท่าไหร่นะคะ ขายไปที่ขายหมดเลยนะคะ ขายหมดไปเลยก็คือนำสี่ร้อยยี่สิบคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหารด้วยอ่าหารด้วยหนึ่งร้อยนะคะ เราก็ใช้วิธีการตัดทอนเหมือนที่เราเรียนมา ศูนย์ตัดศูนย์ ห้า สองเป็นสิบ ห้า สองเป็นสิบ remainder two ห้าอะไรยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะคะ สองตัดทอนได้ต่อ สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่ สอง หนึ่งเป็นสอง ทีนี้เราก็จะได้ในสิ่งที่โจทย์ถามแล้ว โจทย์ถามว่า ป้ามะลิ ขายดอกไม้ ขายพวงมาลัยค่ะ ขายพวงมาลัย ได้เงินทั้งหมด อ่ะ ทั้งหมด คิดยังไง นำยี่สิบเอ็ดคูณกับยี่สิบห้า ได้เงินมากี่บาทนะคะ ไปดู ยี่สิบห้า คูณด้วย ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง ห้า ได้ห้า หนึ่ง สอง ได้สอง สอง คูณห้า ได้สิบ ทดหนึ่ง สอง คูณสอง เป็นสี่ เป็นห้า บวกกันได้ห้า ได้สอง ได้ห้า รวมแล้วนะคะ ป้ามะลิจะได้เงินที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า บาท ห้าร้อยยี่สิบห้า บาทนี้ทั้งทุนและกำไร นะคะ ทั้งทุนและกำไรรวมกันอยู่นะ ห้าร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ อันนี้ทั้งทุนและกำไรเพราะว่าขายหมดพอดีนะคะ แล้วก็ตอบตป้ามะลิขาย พวงมาลัยได้เงินทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบห้า บาทนั่นเอง ในข้อที่หนึ่ง นารีขายกระเป๋าถือนะคะ นารีขายกระเป๋าถือราคา สามพันหกร้อย บาท ได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นารีซื้อกระเป๋าถือมาราคากี่บาท อันดับแรกนักเรียนวิเคราะห์ก่อน อันไหนคือกำไรราคาขายและทุนนะคะ อ่า คำว่าขายแสดงว่าเขาขายออกไปแล้วค่ะ ตรงนี้คำว่าขาย แสดงว่าขายในที่นี้หมายถึงราคาขาย นะคะ นารีขายกระเป๋าในราคา สามพันหกร้อย บาท และเขาก็บอกว่าได้กำไรด้วย แสดงว่านารีขายกระเป๋านี้ได้กำไรมาด้วยนะคะ ได้กำไรมาด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือกำไร แล้วโจทย์ต้องการทราบว่านารีเนี่ยซื้อกระเป๋ามากี่บาท พูดง่ายๆคำว่าทุนนั่นเองนะคะ อ่า ซื้อกระเป๋ามากี่บาทนั่นเอง ทีนี้เราไปติดตามดูก่อนเนาะ สามพันหกร้อย บาทคือราคาที่นารีขายกระเป๋า และใน สามพันหกร้อย บาทนี้จะรวมทั้ง กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะรวมทั้งกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ด้วย และก็ต้องต้นทุนที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ด้วย จากนั้นเรามาให้ความหมายของคำว่า คำของคำว่ากำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังจำได้ใช่ไหมคะ กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ถ้าซื้อ สินค้า มา ราคา หนึ่งร้อย บาท ขายไปนะคะ เราจะต้องขายไปในราคาเท่าไหร่ถ้าเราได้กำไร กำไรบวกเข้าขาดทุนลบออก ดังนั้นคำว่ากำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ถ้าเราซื้อสินค้ามา หนึ่งร้อย บาท เราจะต้องขายได้กำไร ยี่สิบ บาท และเราก็ขายไปในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองนะคะ อันนี้นักเรียน ต้อง วิเคราะห์ตรงนี้ อันนี้คือวิธีการวิเคราะห์โจทย์ ถือซะว่าเป็นหางเสือนำทางนักเรียนนะคะ และจากนั้นเราจะไปต่อยอดของบัญญัติไตรยางศ์ที่เราเคยเรียนมานะ สี่ช่อง ซึ่งที่ครูให้เทคนิคว่าช่องที่สี่ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม และช่องที่สี่ ช่องที่สี่ ช่องนี้คือโจทย์ถาม โจทย์ถามอะไรเกี่ยวกับอะไร เราจะวางไว้ช่องที่สี่ และช่องที่สองก็จะเหมือนกันนะคะ ครูจะลบออก ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามถามช่องที่สี่ กลับไปดูโจทย์ โจทย์ถามว่านารีซื้อกระเป๋าราคาเท่าไหร่นะคะ ซื้อกระเป๋าราคาเท่าไหร่ เราก็จะบอกเลยว่า ซื้อกระเป๋าซื้อ มานะคะ ซื้อมา ราคาบาท นี่ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม และข้างบนก็ต้องจะต้องเหมือนกันนะคะ ซื้อมา ราคาบาทเหมือนกันนะคะ อันนี้คือเทคนิคการคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์เนาะ ถ้าเรากลับไปดูหางเสือเราอีกรอบหนึ่ง หางเสือเราอยู่ตรงนี้ค่ะ วงกลมก้อนเมฆสีเหลืองตรงนี้เราจะมาไว้ที่บรรทัดที่หนึ่งนะคะ ซื้อมาเท่าไหร่ เราบอกไปค่ะ ซื้อมาเท่าไหร่ ซื้อมาหนึ่งร้อยบาท แสดงว่า อ่า แสดงว่า กระเป๋าใบนี้นารีซื้อมาหนึ่งร้อยบาท แล้วเราขายไปเท่าไหร่ล่ะ ขายไปนะคะ ต้องบอกว่าถ้าขายนะคะ ถ้าขาย กระเป๋า ราคาเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ มาจากไหน มาจากโค้งวงวงสีเหลืองนี่แหละค่ะ ซึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ นี้ครูขยายมาจากคำว่าขายเราได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มากำไรคือบวกเข้า หนึ่งร้อย มาจากต้นทุน สมมุติว่า หนึ่งร้อย บาท ขายได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบ บาท ขายไปในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ จบแล้วที่บรรทัดแรก จากนั้นเรามาของจริงนะคะ จากนั้นเรามาของจริง นารีนะคะ นารี ขายกระเป๋าค่ะ ขายกระเป๋า ขายกระเป๋านะคะ ราคา สามพัน หกร้อย บาท นี่ สามพันหกร้อย บาท แล้วซื้อมาเท่าไหร่ อันนี้คือการเทียบ วิธีการเทียบเรานำ สามพันหกร้อย บาท คูณด้วย หนึ่งร้อย หาร หนึ่งร้ อยยี่สิบ และบรรทัดที่สามสุดท้ายและ โจทย์ต้องการทราบว่า นารีขาย อ่ะ ซื้อค่ะ พูดผิด อ่ะ นารีซื้อ อันนี้คือโจทย์ถามแล้วนะคะ บรรทัดที่สาม นารีซื้อกระเป๋ามาราคา อ่ะ ซื้อมาเท่าไหร่ เราไปคำนวณตรงนี้ก่อน ศูนย์ตัดศูนย์ สิบสอง หนึ่ง เป็น สิบสอง สิบสอง สาม เป็น สามสิบหก นะคะ จากนั้นนำสามร้อยคูณกับสิบ จึงคำตอบจึงได้ที่ สามพัน บาท อ่า แล้วลองดูนะคะ ครูจะลบสี่ช่องนี้ออกไป นะ หน้าตาก็จะกลายเป็นเหมือนวิธีทำของเราปกติเนาะ ตอบตอบ นารีซื้อกระเป๋ามาในราคา สามพัน บาทนั่นเอง นะ วิธีการคิดนะคะ อ่า โอเค อ่า ดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะ ดูตัว ดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งค่ะ ไปดู อันดับแรกไปดูโจทย์ก่อน วิเคราะห์โจทย์ก่อนว่า สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้คือราคาขายหรือทุนนะคะ เขาบอกว่าต้อยค่ะ ซื้อกระเป๋าเดินทางมาราคา อ่า หกพันแปดร้อย บาท คำว่าซื้อมาคือการลงทุนเนาะ นี่คือทุนค่ะ ขายได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ซื้อมา ต้อยขายกระเป๋าเดินทางราคาเท่าไหร่ หาราคาขายนั่นเองนะคะ ไปดู ก่อนที่นักเรียนจะไปคำนวณหา นักเรียนต้องไปบอกความหมายของคำว่าขายกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อน จำได้ใช่ไหมคะว่า ถ้าซื้อสินค้ามา หนึ่งร้อย บาท ขายไป ถ้าซื้อสินค้ามา หนึ่งร้อย บาท ได้กำไร ยี่สิบห้า บาท แสดงว่าเราจะต้องขายไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท กำไรบวกเข้า อ่า ขาดทุนลบออก เราได้ประโยคนี้ออกมาปุ๊บ เราจะมาวางที่บรรทัดที่หนึ่งทั้งหมด เมื่อเราจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ บัญญัติไตรยางศ์ของเราที่เราที่ครูให้เทคนิคไว้นะคะ คือไตรยางศ์สี่ช่องนี้นะคะ ช่องที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ สิ่งที่โจทย์ถามถามว่าต้อยขายกระเป๋าเดินทางราคาเท่าไหร่ เราจะนำไปไว้ช่องที่สี่ คือช่องที่โจทย์ถามนะคะ ช่องที่โจทย์ถามเราจะนำมาวางไว้ที่ช่องที่สี่ทันที นี่คือเทคนิคการเทียบบัญญัติไตรยางศ์แบบเข้าใจง่ายนะคะ อ่า ไปดูต่อ โจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่าขายกระเป๋าเดินทางราคาเท่าไหร่ เราก็บอกไปเลยค่ะว่าขายไป ขายไปนะคะ กี่บาท ถ้าช่องที่สี่ขายไป ช่องที่สองก็ขายไปเช่นกัน ขายไปบาทเช่นกัน และจากนั้นเราไปดูความหมายของคำว่ากำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะนำความหมายของกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาวางไว้ช่องบรรทัดที่หนึ่งทั้งหมด ตรงนี้คำว่าขายไป อ่า ช่องที่หนึ่งขายไปคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ถูกไหมคะ ตรงนี้นะ ที่เหลือคือถ้าซื้อสินค้าเราก็จะบอกเลยว่าสินค้าของเราคือกระเป๋าเราก็จะบอกว่าถ้าซื้อ กระเป๋า ราคาราคาเท่าไหร่เราจะนำประโยคนี้มาเทียบทั้งหมดถ้าซื้อกระเป๋า ถ้าซื้อกระเป๋าราคาหนึ่งร้อยบาทขายไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทตรงนี้นะคะตรงนี้ และจากนั้น ขายไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ต่อไปค่ะถ้าซื้อไม่ไม่ถ้าแล้วอันนี้ของจริงแล้วต้อยนะคะต้อย ซื้อกระเป๋า เดินทาง ราคา หกพันแปดร้อย บาท ขายไปเท่าไหร่นำ หกพันแปดร้อย บาทคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหารด้วยหนึ่งร้อยนี่คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะเทียบบัญญัติไตรยางศ์จากนั้นครูจะยกสี่ช่องนี้ออกไป บรรทัดที่สามจะกลายเป็นโจทย์ถามโจทย์ถามว่าต้อยขายกระเป๋าเดินทางราคาเท่าไหร่ ต้อย ขาย กระเป๋าราคานะคะต้อยขายเท่าไหร่เราจะนำไปคำนวณได้เลยนะคะอ่าถ้าซื้อมาหนึ่งร้อยบาทขายไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทถ้าซื้อมา หกพันแปดร้อย บาทขายไปเท่าไหร่ตัดทอนศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ได้สองคู่สุดท้ายเราเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณด้วยคูณกับหกสิบแปด แปด ห้า สี่สิบ ทดสี่ แปด สอง สิบหกเป็นยี่สิบ ทดสอง แปด หนึ่งเป็นแปดเป็นเก้าเป็นสิบ ต่อไปใช้สูตรคูณแม่หกไป คำนวณต่อนะคะ หก ห้า สามสิบทดสาม หก สอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้าทดหนึ่ง หก หนึ่งเป็นหกเป็นเจ็ด บวกแล้วได้ศูนย์ได้ศูนย์ได้ห้าได้แปด อ่าทีนี้สรุปแล้วต้อยต้องขายกระเป๋าในราคา แปดพันห้าร้อย บาท นะคะถึงจะได้กำไรมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอบตอบค่ะ ตอบตอบ อ่าก็ต้อยขายกระเป๋าราคา แปดพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะคะวิธีการคิดแบบเทียบบัญญัติไตรยางศ์ไม่
ข้อที่สอง
ง่ายๆนะคะรัตดาเขาขายตุ๊กตาค่ะราคาตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทอันนี้คือพูดถึงราคาขายไปแล้ว แล้วเขาขายขาดทุนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ขายขาดทุนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ รัตดาเขาซื้อตุ๊กตามาเท่าไหร่นี่คือโจทย์ต้องการทราบต้นทุนนะคะวิธีการเราก็จะไปดูค่ะว่าราคาขาย ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ซึ่งสิ่งที่ขายนี้ขาดทุนไปแล้วนะคะ ขาดทุนไปที่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเราจะไปดูความหมายของคำว่าขาดทุน ขาดทุน ยี่สิบ อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คำว่าขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ จำได้ใช่ไหมคะว่าถ้าเราซื้อสินค้ามาในราคา หนึ่งร้อย บาท เราจะต้องขายไปในราคาขายแบบขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือขายขาดทุน สิบ บาท แสดงว่าเราขายขาดทุนไปแล้ว สิบ บาท จึงขายในราคา เก้าสิบ บาทนั่นเอง อ่ะ ทีนี้เราไปดูวิธีทำค่ะ รัตดา ทีนี้ครูจะลองแบ่ง สี่ ช่องให้นักเรียนเห็น เหมือนกับที่เราเรียนเทียบบัญญัติไตรยางศ์มาในใน topic ก่อนหน้านะคะ อ่า ในเรื่องก่อนหน้านี้ ซึ่งช่องที่สี่นักเรียนจำได้ใช่ไหม คือช่องที่โจทย์ต้องการทราบ โจทย์ต้องการถาม ถามถึงอะไร ถามว่าซื้อมาเท่าไหร่ เมื่อถามว่าซื้อมาเท่าไหร่ เราก็จะบอกเลยโซนฝั่งนี้คือ ซื้อ ซื้อมาราคาบาท ถูกไหม ซื้อมาราคาบาท เพราะว่าโจทย์ต้องการทราบว่าราคาที่เราซื้อมา คือซื้อมากี่บาทนั่นเอง ซื้อมานะคะ ราคา อ่ะ บาท ทีนี้เราย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งนะคะ ย้อนกลับไปอีกทีหนึ่ง แล้วครูจะพูดถึงความหมายของคำว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อมา หนึ่งร้อย บาทขายไป สิบ เก้าสิบ บาท จากนั้นถ้าเราซื้อมาที่ หนึ่งร้อย บาท ที่เหลือคือ เก้าสิบ เก้าสิบ คืออะไรนะคะ ถ้าซื้อมา หนึ่งร้อย บาทที่เหลือเขาเรียกว่าราคาขายนะคะ อ่ะ จึงเรียกว่าถ้าขายตุ๊กตาราคา เก้าสิบ บาท แสดงว่าซื้อมา หนึ่งร้อย บาท สาเหตุที่ขาย เก้าสิบ บาท เพราะขายแบบขาดทุน ขาดทุนไป สิบ บาทนั่นเองนะคะ จากนั้นเราได้แล้ว เราบอกว่าขายตุ๊กตานะคะ ราคาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เทียบบัญญัติไตรยางศ์โดยนำ หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณกับ หนึ่งร้อย หารด้วย เก้าสิบ นั่นเอง ทีนี้ตัดทอนได้ค่ะ ตัดทอน ศูนย์ ตัด ศูนย์ นะคะ เก้า หนึ่ง เป็น เก้า เก้า สอง สิบแปด อ่า เก้า สอง สิบแปด โจทย์ที่เหลือเราจะเหลือเพียง ยี่สิบ คูณกับ สิบ เป็นโจทย์การคูณที่ง่ายนะคะ อ่า ทีนี้โจทย์ถามว่ารัตดาซื้อกระซื้อตุ๊กตามาราคาเท่าไหร่ เราก็จะบอกตามโจทย์ อ่า รัตดา ซื้อตุ๊กตามาราคา ราคาเท่าไหร่ สองคูณหนึ่งได้สอง เหลือเลขศูนย์อยู่ สอง ตัวเติมได้เลย แสดงว่ารัตดาซื้อตุ๊กตามาในราคา สองร้อย บาทค่ะนะคะ อ่า อันนี้คือวิธีการคิดแบบเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนาะ
จบแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง อ่า ลืมล้วนๆใช่ไหม เทียบบัญญัติไตรยางศ์ลืมล้วนๆใช่ไหมคะ ย้อนกลับไปอีกนิดนึงสี่ช่องเราจะต้องใช้ความหมายทั้งหมดทั้งปวงเราจะเจอเจอหางเสืออยู่สองรอบหางเสือคือจุดไคลแม็กซ์ที่นำไว้ให้เราชี้ทางชี้ทางการดำเนินว่าเราจะต้องคำนวณอย่างไรนะคะจุดแรกไปบอกความหมายในเปอร์เซ็นต์ของเปอร์เซ็นต์ในโจทย์นักเรียนออกมาให้ได้ก่อน พูดถึงกำไรบอกความหมายของคำว่ากำไรซื้อสินค้ามาราคาหนึ่งร้อยบาทได้กำไรเท่านี้ขายไปราคาเท่าไหร่บอกออกมาให้ได้แล้ววงไว้เลยค่ะ นั่นคือหางเสือรอบแรกนะคะถ้าสมมติว่าเป็นขาดทุนนักเรียนก็บอกความหมายว่าถ้าซื้อสินค้ามาในราคาหนึ่งร้อยบาทแล้วจะต้องขายเท่าไหร่นะคะถ้าขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยแสดงว่าถ้าขาดทุนไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือซื้อมาหนึ่งร้อยบาท ขาดทุนไปยี่สิบห้าบาทแล้วต้องขายเท่าไหร่ใช่ไหมคะขายไปเจ็ดสิบห้าบาทใช่ไหมดังนั้นตรงนี้ต้องได้หางเสือรอบแรกออกมาก่อนหางเสือรอบที่สองคืออะไรคะ เป็นตัวช่วยให้นักเรียนคำนวณได้แล้วแบบเข้าใจมากขึ้นตัวที่สองคืออะไรคะ จำได้ไหมขีดสี่ช่องนะถ้านักเรียนได้ช่องที่สี่จากโจทย์นะโจทย์จะถามว่า ขายกี่บาทซื้อมากี่บาทตรงนั้นจะเป็นหางเสือให้เราอีกหางหนึ่งเอาไว้นำไปไว้ที่ช่องที่สี่แล้วมันจะขึ้นไปเป็นทอดๆนะคะมันจะส่งผลไปเป็นทอดๆในการคำนวณอย่าลืมหางเสือสองหางหนึ่งความหมายของเปอร์เซ็นต์ตีออกมาเทียบกับหนึ่งร้อย เทียบมาเมื่อไหร่อยู่ในบรรทัดแรกทั้งคู่ สองหางเสือขีดสี่ช่องช่องที่โจทย์ถามนำไปไว้ที่ช่องสี่ แค่นี้คณิตศาสตร์ก็จิบๆแล้วค่ะ